ตะกร้อลอดห่วงเนี่ยเรียกได้หลายชื่อนะครับตามหนังสือศิลปะการเล่นตะกร้อนะครับ เขาเรียกตะกร้อลอดห่วงบ้างตะกร้อลอดบ่วงบ้างตะกร้อห่วงชัยบ้างนะครับ ราวพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ที่เริ่มต้น เล่นตะกร้อลอดห่วงแบบจริงจังนะครับมากกว่าการล้อมวงเตะธรรมดา นักกีฬาก็ล้อมวงเตะกันนะฮะผู้ชมนี่ล้นหลามเลยนะความบันเทิงที่ คนสมัยก่อนนี่ได้ชมกันนะครับ ลักษณะนี้น่าจะเป็นการโชว์มากกว่าแข่งขันนะถ้าดูแล้วนะครับยุคนั้น เตะเข้าห่วงเนี่ย น่าจะได้คะแนนตามครั้งที่เข้าห่วงนะครับคาดคะเนดูนะครับเพราะว่าท่าพลิกแพลงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นแปรนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศของตะกร้อลอดห่วง ในยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ เราไปชมบรรยากาศของตะกร้อลอดห่วงในยุคสมัยก่อนนะครับ ก็เก่าแก่ที่สุดนะครับเป็นวิดีโอจากหอภาพยนตร์นะครับ ก็ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับในสมัยนั้นก็ ยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่สมบูรณ์ระดับหนึ่งเลยนะครับ ชาวต่างชาติเขาบันทึกไว้นะครับแล้วก็หอภาพยนตร์เนี่ยเอามาเผยแพร่ใน YouTube นะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับเผยแพร่ให้กับคนรุ่นหลังๆได้ดูกันว่าตะกร้อลอดห่วงในยุคสมัยก่อนเนี่ยเล่นอย่างไรนะฮะ สมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นบ่วงบ่วงแบบห้อยเรียงลำดับลงมานะครับยังไม่เป็นสามเส้าเหมือนปัจจุบัน นะครับโอ้โหท้าทายมากนะฮะ ภาพที่เห็นเตะเนี่ย ก็คงจะไม่อยู่แล้วนะฮะปัจจุบันนี้นะฮะ นะก็เตะน่าจะถ้าพลิกแพลงก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะ ภายหลังก็พัฒนาขึ้นมา เป็นบ่วงสามเส้านะครับเราไปชมบรรยากาศเลยนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่าสยามฟุตบอลนะ ก็ฟุตบอลในสยามบ้านเรานะยุคนั้นใช้คำว่าสยามอยู่นะครับ เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ดูนะฮะคนดูแน่นไปหมดเลยนะฮะ บรรยากาศเนี่ยดูน่าจะใช้แปรเป็นหลักนะฮะ ไม่ทราบว่าใส่รองเท้าหรือเปล่า นะฮะมองไม่ถนัด ลูกตะกร้อเนี่ยก็จะเป็นลูกตะกร้อหวายนะครับเป็นหวายหลวมๆนะครับคล้ายๆตะกร้อชินลงของพม่านะฮะแต่เล็กกว่า นะครับขนาดเล็กกว่าเพราะว่าถ้าใช้เท้าเปล่าเนี่ย นะครับก็เตะได้นะฮะ ถ้าใช้หวายปัจจุบันเท้าเปล่าเตะเตะไม่ได้ฮะเจ็บครับ นะครับเตะตะกร้อหวายต้องใส่หุ้มข้อนะครับรองเท้าหุ้มข้อ นะครับตะกร้อลอดห่วง ในยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะ เรามาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ห่วงของตะกร้อเนี่ยเขาเป็น เรียงลำดับลงมาเลยนะครับก็มีกล่าวไว้ในหนังสือศิลปะการเล่นตะกร้อนะครับ เขากล่าวไว้ว่าเป็น ใช้ห่วงเล็กกลางใหญ่ เรียงลำดับจากเล็กกลางใหญ่ขึ้นไปนะครับ และอยู่ต่างระดับกัน แล้วมาตอนหลังเนี่ยตะกร้อลอดห่วงก็พัฒนามาเป็น บ่วงสามเส้าเหมือนปัจจุบันนะครับ
Perhaps there is no game in the world requiring more skill than the Siamese game of takraw, which is played with a ball made of reed. The players try to kick the ball through a ring of flowers, and they attempt to keep the ball bouncing about in the air as long as possible. They kick it with feet, legs, knees, elbows, head, heels, and ankles. The players must be extremely agile and alert. There it goes, right through the hole.
Another goal.
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ